ช่วงที่ผ่านมาครับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้มีการคิดค้นนวัตกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมจำนวนมากทีเดียวนะครับมีการแถลงผลงานในรอบ หก เดือนในวันนี้หน่วยงานต่างๆภายใต้สังกัดของกระทรวงวิทย์นั้นครับจึงนำผลงานและนวัตกรรมเหล่านั้นมาแสดงกันอย่างเต็มที่ไปติดตามได้จากรายงานครับ
ในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา นับตั้งแต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เข้ามาบริหารประเทศ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นหนึ่งในกระทรวงที่สามารถดำเนินงานตามนโยบายการปฏิรูปประเทศได้อย่างราบรื่นที่สุด โดยมีการส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี การวิจัยพัฒนา และนวัตกรรม ร่วมกับกระทรวงอื่น ๆ รวมถึงภาคเอกชน ในการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง ผลงานที่เด่นชัดของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประกอบด้วย การส่งเสริมให้เกิดการลงทุนด้านการวิจัยและพัฒนา หรือ อาร์ แอนด์ ดี ภายในประเทศ ให้อยู่ในระดับไม่ต่ำกว่าแสนล้านบาท หรือร้อยละหนึ่งของ จี ดี พี ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ โดยมีการเพิ่มมาตรการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับค่าใช้จ่ายการวิจัยและพัฒนานวัตกรรม จากเดิมที่ร้อยละสองร้อยเป็นร้อยละสามร้อย รวมถึงการรับรองบริษัทเอกชนแทนการรองรับรายโครงการ นอกจากนี้กระทรวงวิทย์ยังมีส่วนช่วยในการดำเนินโครงการเมกะโปรเจกต์ต่างๆ เช่นการก่อสร้างระบบรถไฟรางคู่ที่เข้าไปช่วยดูแลในสองด้าน คือด้านเทคโนโลยีและหน่วยงานวิจัย กับด้านการพัฒนาบุคลากร โดยจัดหลักสูตรการผลิต ผลิตผู้บริหารระดับสูงด้านระบบราง เพื่อช่วยให้คนไทยเข้าไปมีส่วนร่วมในโครงการขนาดใหญ่มากที่สุด ขณะเดียวกันกระทรวงวิทย์ยังได้เข้าไปช่วยดูแลเรื่องการบริหารจัดการน้ำและปัญหาภัยแล้งในประเทศ โดยใช้เทคโนโลยีดาวเทียมติดตามสถานการณ์และวางแผนป้องกันภัยธรรมชาติ
ห้าด้านที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นเรื่องของบทบาทของกระทรวงวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยี ในขณะเดียวกันในแง่ของการสนับสนุน ภาคเศรษฐกิจและภาคสังคม ที่ผมมักจะใช้คำว่าข้อต่อนะครับให้กับการพัฒนาประเทศ ในด้านต่างๆวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องระยะยาวพอสมควรนะครับ การหวังผลในระยะสั้นเนี่ยก็คงเห็นได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าการที่จะต้องทำงานแล้วร่วมมือกับภาคส่วนอื่นๆเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเกรดที่เราจะได้เนี่ยเป็นเกรดผสมนะฮะระหว่างสิ่งที่เรามีความสามารถทำได้เองกับสิ่งที่เราต้องไปทำงานร่วมกับคนอื่นนะก็พอใจครับถ้าถ้าต้องการคำตอบสุดท้ายพอใจแต่คาดหวังว่าเราจะทำงานหนักขึ้นครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยียังเปิดเผยด้วยว่า นอกจากการดำเนินนโยบายและโครงการในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา กระทรวงยังได้เตรียมโครงการใหม่ไว้อีกเป็นจำนวนมาก อาทิการพัฒนาร่างกฎหมายเกี่ยวกับผลการวิจัย ให้เอื้อไปสู่การร่วมมือกับเอกชนเพื่อผลิตจริง การปรับโครงสร้างการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับประเทศให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยจะมีการปลดล็อกให้นักเรียนทุนของภาครัฐ สามารถไปปฏิบัติงานเพื่อเพิ่มขีดความสามารถกับภาคเอกชนได้ และท้ายสุดเป็นแผนการพัฒนาห้องปฏิบัติการและวิเคราะห์เชิงวิทยาศาสตร์ด้านต่างๆ เพื่อให้บริการกับภาคอุตสาหกรรมที่ต้องการทดสอบสินค้าเพื่อส่งออก ทำให้ภาคเอกชนไม่ต้องไปใช้แลบต่างประเทศ ซึ่งประเด็นนี้จะช่วยส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจไทยได้เป็นอย่างดี
ผู้ใดได้สัมปทานแล้วก็มา